นักโทษสุดโหด ก่อคดีสยองซ้ำซ้อน ฉวยโอกาสผู้คุมพาทำงานนอกคุก ย่องเงียบจี้ไม้แม่ลูกอ่อน ต้อนเข้าป่า หื่นกามเผด็จสวาทโยสำเภาท่าพิสดาร ทั้งที่อุ้มทารก ยึดเด็กไล่แม่หาเงินเปลือยกาย แจ้งผู้ใหญ่ย้อนตามพบศพถูกเชือดห้อยคอทารุณ ตามล่ากลางเรือนจำ ผู้บัญชาการใส่หัววายร้ายรับกรรม เหตุการณ์นี้อุบัติขึ้นเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2529 เวลาประมาณเที่ยงวัน ในบริเวณบ้านพักของศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 8 ในเขตตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ณ สถานที่ดังกล่าว กำลังมีการก่อสร้างอาคารบ้านพัก และผู้ที่ลงมือก่อสร้างก็คือ บรรดานักโทษของเรือนจำจังหวัดพะเยา ซึ่งถูกเกณฑ์แรงงานมาก่อสร้างบ้านพัก โดยมี2ผู้คุมเรือนจำคือนายพันธ์ ชมชื่น กับนายพิทักษ์ พันพิบูล พร้อมด้วยนักโทษชายฉกรรจ์อีก15 คน หลังจากได้ทำงานจนมาถึงเวลาพักเที่ยง ก็มาถึงเวลาอาหารกลางวัน ทุกคนหยุดรับประทานอาหารกัน โดยไม่ได้สนใจว่าผู้อื่นกำลังทำอะไรกันอยู่ ในขณะที่ต่างคน ต่างก็กำลังสนใจกับอาหารกลางวันนั้น หารู้ไม่ว่าบัดนี้ นักโทษชายผู้หนึ่งได้แยกตัวออกจากวงอาหารไปแล้ว โดยไม่ได้บอกกล่าวให้ผู้คุมทั้งสองทราบ นักโทษชายดังกล่าว คือนายวิชัย ใจมีพัก อายุ 19 ปี เป็นนักโทษในข้อหาพยายามฆ่า ถูกศาลตัดสินจำคุก 4 ปี และติดมาแล้ว 2 ปี คงเหลือโทษอีก 2 ปี นายวิชัย เมื่อกินอาหารเสร็จแล้ว แทนที่จะวนเวียนอยู่ที่ทำงาน หรือพักผ่อนอยู่ใกล้ๆ กลับเดินออกมานอกบริเวณดังกล่าว เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณบ้านพักพอสมควร ที่บ้านหลังนั้น ในขณะนั้น เจ้าของบ้านคือ นางประภัย แผ่นทอง อายุ 22 ปี บ้านเดิมอยู่บ้านเลขที่ 14/1 บ้านป่าแดง หมู่ที่ 3 ตำบลท่าวังผา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา แต่มาพักอยู่ที่บ้านป่า ซึ่งปลูกไว้สำหรับดูแลสวน และในขณะนั้น นางประภัยเจ้าของบ้าน กำลังนั่งป้อนข้าวให้ลูกน้อยวัยขวบเศษ ชื่อเด็กชายณัฐกร นางประภัยนี้ได้เลิกกับสามีมา3 เดือนแล้ว โดยอาศัยอยู่กับลูกชายเพียงลำพัง อาศัยการยังชีพด้วยการทำสวนทำไร่ไปตามฐานะ เอ้า กินเสียละลูก จะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ เอ้ามัม นั่น ต้องอย่างนั้นสิลูกแม่ นางคงหยอกเย้าให้ลูกชายกินข้าว ตามประสาแม่ที่รักเอ็นดูลูกเหมือนทั่วๆไป ขณะนั้นเอง ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงมาหานาง พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า พี่ครับ ขอกินน้ำขันได้ไหมนางประไพได้ยินดังนั้นคิดว่าให้ทานคนกระหายเดินเข้าไปในบ้านตักน้ำฝนเย็นฉ่ำส่งให้ชายหนุ่มไปหนึ่งขันขอบคุณมากครับชายหนุ่มกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพแล้วรับขันน้ำมาจากแม่ไม้สาวลูกติดไปดื่มอย่างกระหายชื่นใจจังเลยหลังจากลดขันน้ำลงจากปากชายหนุ่มอุทานอย่างสบายใจส่วนนางประไพก็คงป้อนข้าวให้ลูกน้อยต่อไป พี่ขอยืมมีดหน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาเห็นต้นมะเขือมีลูกเต็มเลยจะตัดไว้แกงกินหน่อยนางประไพ ได้ยินชายหนุ่มว่าดังนั้นก็ไม่ว่าอะไร แต่นางอุ้มลูกอยู่จึงบอกให้ไอ้หนุ่มไปหยิบเอาเองพร้อมทั้งชี้บอกที่วางมีดให้รู้อนิจจา ด้วยความมีน้ำใจของนาง นางไม่ได้สังเกตเลยหรือไงว่า ขณะที่นางชี้ให้มันไปหยิบมีดนั้น มันสอดสายตาแวววาวกระหายลอบมองนางอยู่ตลอดเวลาและเมื่อมีดตกอยู่ในมือของมัน มันก็แสดงสันดานความเป็นสัตว์ป่าออกมาให้เห็นทันทีอย่าเอะอะนะ แล้วเดินลงจากบ้านไปมันเอามีดจ่อหลังนางประไพ พร้อมทั้งตะคอกสั่ง นางประไพ เมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นก็ตกใจ และกอดลูกน้อยไว้แนบอกและเดินตามคำสั่ง อย่างที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไปกว่านั้น นางประไพ เดินตามมันจนห่างจากบ้านไปประมาณ200 เมตรมันก็ออกคำสั่ง พอแล้ว แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกด้วยความหวาดกลัว นางทำตามคำสั่งของมันอย่างง่ายดาย และแล้วมันก็ทำตัวเป็นสัตว์หิวกามทันทีโดยมันบังคับให้นางประไพซึ่งขณะนี้เปลือยกายล่อนจ้อนแต่ก็ยังกอดลูกไว้แนบอกแล้วมันก็จัดการกับเหยื่อเคราะห์ร้ายอย่างทุลักทุเลโดยไม่อายผีสางนางไม้เอาเสียเลยกระทั่งเสร็จกิจเรียบร้อยโรงเรียนจีนแทนที่มันจะรีบกลับไปมันยังทำไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ว่านางจะไล่เท่าใดก็ตามแกจะเอาอะไรอีกล่ะนางถามมันยังโกรธแค้น ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวก็เชื่อเสียหรอก มีอะไรเอามาให้หมด แล้วมันก็จัดการรูดทรัพย์ซึ่งเป็นสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงของนางออกจากคอรวมทั้งแหวนทองเหลืองอีก1 วงแล้วมันยังบอกกับนางต่อ มีเงินเท่าไหร่เอามาไม่มีแล้วหมดแค่นี้แหละไปฉันไม่เอาเรื่องกับแกรีบไปเสีย เฉยมันไม่ฟังคำของนางแม้ว่าจะไล่อย่างไรมันก็ไม่ยอมไป และด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของนางทำให้นางกล่าวกับมันว่าเงินอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะไปเอามาให้แล้วนางก็อุ้มลูกเตรียมผละไป ไอ้มนุษย์บ้าตัณหามันรู้ทัน เลยไล่ตามพร้อมด้วยมีดในมือของมันจ้วงแทงด้านหลังเฉียดคอไปแล้วมันก็แย่งเด็กน้อยเอาไปได้ถ้ามึงไม่เอาเงินมาให้กู กูจะเชือดไอ้เด็กนี่ให้ตายคอยดูส่วนทางด้านนางประภัยก็วิ่งมาถึงบ้านเพื่อเรียกให้คนช่วย และจะกลับไปดูลูกซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ แต่ช้าไปเสียแล้วเพราะเมื่อนางและเพื่อนบ้านกลับไปอีกครั้งก็พบว่าเด็กน้อยได้กลายเป็นศพอย่างน่าอเนจอนาถใจ เพราะที่คอของหนูน้อย ถูกคมมีดเชือดเฉือนเป็นแผลเวอะหวะเลือดเปรอะเปื้อนต้นไม้ใบหญ้าบริเวณนั้นจนแดงฉานไปหมดโธ่ลูกแม่ มึงฆ่าลูกกูทำไม ได้ตัวกูแล้วยังไม่พอ ยังจะฆ่าลูกของกู นางประภัยเมื่อกลับไปพบสภาพของลูกก็ผวาเข้ากอดศพเด็กน้อยพร้อมทั้งตะโกนด่าอย่างคลั่งแค้นแต่มันก็ไม่ได้ยินหรอกเพราะหลังจากที่ฆ่าเด็กแล้วมันก็หายไปเวลา 15 นาฬิกาในวันเดียวกันนั่นเองขณะที่ร้อยตำรวจตรีสมานจิตบุญ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดพะเยากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านเจ้าของหมู่บ้านที่เกิดเหตุ ก็รีบรายงานผู้บังคับบัญชาพร้อมทั้งตรงไปยังสถานที่เกิดเหตุ จัดการชันสูตรพลิกศพเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้าย และสอบปากคำผู้เสียหาย ได้ความจากนายบุญชัยชัยกุลอายุ 22 ปีว่าคนร้ายรายนี้ เป็นนักโทษที่ออกมาทำงานก่อสร้างบ้านพักที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 8 และที่รู้เช่นนี้ก็เพราะว่า ขณะที่ตนอยู่ที่บ้านนางประภัยได้วิ่งเข้าไปหาในลักษณะเปลือยเปล่าตนจึงหาเสื้อผ้ามาสวมให้ แล้วสอบถามเรื่องราวดูต่อจากนั้นตนได้ตรงไปยังที่นักโทษทำงานอยู่และค้นในตัวนักโทษชายคนหนึ่งซึ่งนางประภัยยืนยันว่าเป็นคนข่มขืนนาง และเอาลูกของนางไปก็พบของกลางคือ สร้อยคอและแหวนจากนั้นก็ตามหาเด็กชายณัฐกรแล้วมาพบศพดังกล่าวขณะที่นักโทษดังกล่าวถูกผู้คุมพากลับไปเรือนจำหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อทราบความดังนั้น ก็ติดตามไปที่เรือนจำจังหวัดพะเยาและนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนก็ทราบว่าผู้ต้องหาใจโหดรายนี้คือนายวิชัยใจมีพักอายุ 19 ปีเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่าผู้อื่นได้รับการตัดสินลงโทษจำคุก 4 ปี และได้ถูกขังมาแล้ว 2 ปีคงเหลือเวลาอีก 2 ปีจะพ้นโทษแต่ก็มาก่อคดีขึ้นอีกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจับกลุ่มได้กล่าวว่าคดีนี้เป็นคดีที่สยองขวัญคนร้าย ทำการข่มขืนผู้เสียหาย แล้วยังบังอาจฆ่าเด็กน้อยอายุเพียง1 ขวบซึ่งยังไม่รู้เรื่องอะไรด้วยแต่ต้องมาปล่อยรับกรรม เจ้าหน้าที่เปิดเผยต่อไปอีกว่าขณะนี้ทางตำรวจได้รวบรวมสำนวนการสอบสวนเรียบร้อยแล้วคิดว่าจะส่งฟ้องศาลในเร็ววันนี้เพราะต้องการกระทำอย่างรวดเร็วให้ศาลได้พิจารณาตัดสินลงโทษ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่นอันหนึ่งเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 29 ตุลาคม 2529 คณะศาลจังหวัดพะเยาออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีดังกล่าว หลังจากศาลได้พิจารณาแล้วพบว่าจำเลยมีความผิดจริง ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 190 276 339 288 และ 91 แม้จำเลยให้การรับสารภาพมาตลอด แต่เป็นการรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน ศาลจึงตัดสินให้ประหารชีวิต โดยที่ไม่มีการลดโทษแต่อย่างใด เนื่องจากโทษประหารเป็นโทษที่รุนแรงที่สุด ความผิดอื่นจึงยกไป และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ท้องที่สภ.เมืองพะเยา ขอขอบคุณเมื่อปี 2529 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ